ภาพรวมธี่หยด ภาค 3 ผู้กำกับ นริศ ยุวบูรณ์ เปลี่ยนจากภาคก่อนที่คุ้ยทวีวัฒน์ถอนตัว แนวหนัง สยองขวัญเหนือธรรมชาติ พล็อตหลักโครงเรื่อง ยักษ์ย้าย ณเดชน์ คูกิมิยะ กลับมาหลังภาครอบผีชุดดำจบเริ่มต้นการเดินทางใหม่ เพื่อช่วยหาน้องสาวคนเล็ก ณัฐชา นีน่า ที่ถูกลักพาตัวโดยลัทธิลึกลับพาเข้าไปยังหมู่บ้านคำสาปแห่งสยองกว่าที่เคย นักแสดงชุดเดิม ใหม่ ณเดชน์ คูกิมิยะรับบท ยักษ์ยาย เดนิส เจลิวชาคปุนรับบท น้องสาวคนกลาง ณัฐชา นีน่า เจสสิกา พาโดวันรับบท น้องสาวคนเล็ก พลพรรคครอบครัวตัวย่อยังกลับมากับข้าง จูเนียร์ กาจบัณฑิตใจดี พีรกฤษ พชรบุญเกียรติ องอาจเจียมเจริญพระกุล จาปพันธ์ ปรเมศน้อยอ่ำ อริสราวงษ์ชาลี และนักแสดงหน้าใหม่เชอร์มาวี สุวรรณภานุโชค ดวงใจ หิรัญศรี โลเคชั่นการถ่ายทำ เปิดกล้องถ่ายทำตั้งแต่มีนาคม พฤษภาคม 2025 เปิดตัวภาพลุคแรกที่เทศกาลภาพยนตร์คานส์ครั้งที่ 78 14 พฤษภาคม 2025 ได้รับเสียงตอบรับดีจากตลาดเบอร์ลิน European Film Market ตีตลาดลิขสิทธิ์อาเซียนตั้งแต่ยังไม่เปิดกล้อง วันฉายระบบฉาย ปักหมุดฉายวันที่ 1 ตุลาคม 2568 เลื่อนจาก 8 ตุลาคม โรงหนังพร้อม IMAX และ Dolby น่าดูไหม ข้อเด่น การกลับมาของตัวละครโปรดพี่ยักษ์ ณเดชน์ พล็อตใหม่ที่เปลี่ยนจากป่าช้าเป็นลัทธิ และหมู่บ้านคำสาป เพิ่มมิติความสยองและความลึกลับ ผู้กำกับคนใหม่อาจให้สไตล์สด และแหวกแนวกว่าเดิม ความท้าทาย ต้องรักษามาตรฐานภาคก่อนที่แฟนๆ หวังไว้ ตั้งเป้าขายลิขสิทธิ์ระดับภูมิภาค บ่งชี้ว่าต้องมีคุณภาพสากล สรุป หากคุณชอบแนวไทยสยองขวัญที่ผสมผสานศรัทธาความเชื่อและความลี้ลับภาคนี้น่าจะคุ้มค่าและเข้มข้นยิ่งขึ้นเพราะยังคงเอกลักษณ์ธี่หยดเดิมเพิ่มความลึกของเรื่องราว และระบบฉายที่รองรับคนดูหลากหลาย แนะนำสำหรับคุณ